สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสละออนได้มาเตรียมนะครับ เตรียมของขวัญมาแลกนะ วันนี้มีการแสดงของนักเรียน มีการเล่นเกมหลายๆนะครับ หลายอย่าง มีประกวดต้นคริสต์มาส มีประกวด cover dance มีประกวดอันซันตาซันตีนะวันนี้นะครับ เยอะแยะมากมายเลย อันนี้ผมจะฮื้อพอต้นคริสต์มาสของแต่ละมอนะครับ นี่ของมหนึ่งทับหนึ่งนะตะกี้นะหนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับสองจนมหกทับสองเลยนะครับ ตอนนี้จะเป็นคุณครูแจกของขวัญให้ละออน คุณครูจะเตรียมของขวัญนะครับ คนละสองชิ้น แยกเป็นมอต้นหนึ่งชิ้นมอปลายหนึ่งชิ้น หลังจากนั้นคุณครูก็ได้จับมือละออนนะครับ ใครจะเป็นคนโชคดีนะครับ ของครูแต่ละท่านนะครับ ระหว่างนี้ผมก็มาถ่ายซานตาซานตีนั้นเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วนะนำทัพโดยครูทิวนะครับซานตาคลอสของโรงเรียนเฮาเองนะครับก็แจกขนมแจกลูกอมมือละออน จากนั้นก็มีละออนนะครับซานตาซานตีนี่เป็นครูแรกนี่จะเป็นของมหนึ่งทับหนึ่งนะครับเป็นห้องของห้องผมเองนะครับนายแมนเป็นซานตาอะไรก็อดิเทพนะครับเป็นซันตีนะผมก็ถามอดิเทพอดิเทพจะเป็นซันตีนี่เปิดบังคับก็อดิเทพบอกว่าบ่ได้บังคับนะครับผมเต็มใจจะเป็นซันตีครับนี่ครับแต่ละห้องเปิดกระจัดเต็มนะครับซันตาซันตีถึงบ่ยอมน้อยหน้ากันเลยนะครับสวยก็ครับสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยละออนก็มีความสุขครับคุณครูก็มีความสุขในการจัดกิจกรรมนะครับหลังจากนี้ก็จะเป็นเกมนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับจะมีเกมอย่างพองเนี่ยพอซันตาซันตีนะครับแต่ละคนผมก็ได้เข้าไปซูมเนาะบ่ได้เข้าไปพอใกล้ๆให้หันชัดๆนะตอนนี้ผมก็อยู่ตั้งข้างนะครับก็พอเนาะนี่อันนี้เป็นมหกแล้วครับสุดท้ายแล้วมหกทับสองนำด้วยหนานโนดนะครับเกมแรกเลยนะครับเป็นเกมเก้าอี้ดนตรีตอนนี้จะเหลือบ่กี่คนแล้วนะครับตัวแรกนี่เต็มเลยส่งตัวแทนตัวแทนละห้องละสองคน
มามาขึ้นเวทีนะครับตอนนี้ก็จะเหลือแค่สองคนแล้วนะครับเหลือนายซิมกับไกวิทย์นะครับมาดูนะครับว่าใครจะได้นะผมว่านี่นายซิมนี่ถ้าจะได้นี่แฮ่เรียบร้อยนะครับนายซิมก็บอกว่าอันผมแข็งแรงครับผมรอจังหวะชิงจังหวะจากปีปีครับเป็นนะวันนี้นายซิมก็ได้ของรางวัลไปนะครับเป็นขนมห่อใหญ่เลยนะดูนายซิมนะนะครับดีใจขนาดนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นเกมเหยียบลูกโป่งเหมือนเดิมเลยก็คือละออนนะครับแต่ละห้องเนี่ยส่งตัวแทนมาสองคนแต่ละคนก็โอ้ถึงแบบมีใครยอมใครนะครับเอาอย่างก็เอาเก้าอี้นะครูนิ้วนะครับเอาเก้าอี้มาเกิ้งไว้นะบ่ฮือละออนนะออกมาบางคนนี่วิ่งออกมาตั้งนอกถ้าไขออกมาตั้งนอกถือว่าตกรอบลูกโป่งรุดก็ถือว่าตกรอบนะครับเรามาดูกันนะครับว่าจะไขที่จะเหลือสองคนสุดท้ายแน่เรามาดูกันครับจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับโอ้ถึงสู้กันมันขนาดครับผมพอด้านข้างนี่นะโอ้ม่วนขนาดมีเพลงนะนะเปิดเพลงนะครับแต่ไม่สามารถเอาเพลงใส่ไปได้เนาะเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์นะครับผมเดี๋ยวพอต่อไปนะครับ นะครับเหลือจะแค่นะเหลือผู้เบสนะครับผู้เบสเนาะ มีเอกชัยเหลือเอกชัยเหลือผู้เบสแล้วก็ได้หญิงนะผมพอนะจำไม่ได้ อ่าโอเคครับพอแล้วครับใครจะชนะเนาะเหลือสองคนแล้วนะครับ เอาดูครับ ละออนกันรุ่นขนาดคุณครูกันรุ่นครับพอมาได้มันจะแล้วนะเมินขนาดครับกว่าจะแล้วนะครับผมก็รอพอมาได้จะแล้วนะนะ สุดท้ายมานะก็จะเหลือสองคนนะครับเหลือเอกชัยครับ อ่าน้องผู้หญิงนะสุดท้ายมากับเอกชัยเป็นคนชนะไปนะครับหลังจากนั้นนะแข่งกีฬา เหยียบลูกโป่งเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นอัน การประกวดนะครับการประกวด เขาว่าประกวด แล้วก็เต้นตามเพลงนะครับอันนี้กับละออนมหนึ่งทับหนึ่งในห้องผมเองนะมันไปสุ่มซ้อมกันตอนไหนไม่รู้นะครับผมก็บตันได้พอนะผมก็ถามว่าอ้าวนักเรียน เพื่อนๆไปไหนหมดนี่นะหันบ่หันมาจ่วยอันญาต้นคริสต์มาส ละออนก็เปื่อนๆก็บอกว่า เพื่อนเพื่อนๆเขาไปซ้อมเต้นนี่นะผมก็แต่ก็ให้นะพอแต่ละคนนี่จะเต้นได้ก็อีนะโอ้แต่ผมไปสุ่มซ้อมแต่นะไปสุ่มซ้อมอันหลังเลิกเรียนนะครับพอก็โอเคครับปีแรกสำหรับสำหรับเด็กๆเดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่อันนี้จะเป็นหมูปีปีนะครับหมูปีปีนี่โอ้นี่นะไปประกวดมาหลายปีนะอันนี้จะเป็น ไปประกวด To be number one กับชุดนี้นะครับไปมานะครับเป็นตัวแทนของอำเภอเมืองปานด้วยนะครับไปแข่ง To be number one ที่เชียงใหม่ที่ผ่านมานี่แต่ละคนนี่ตึงบ่ยอมกันนะครับนี่นำนำทีมด้วยโปเต้นะครับประธานโปเต้เนาะ แล้วมีใครครับนะมีสปายนะครับแล้วก็มี เอ้ผมจำชื่ออัน บ่ได้หาจำชื่อนะเกิดบ่ออกครับ <laughs> เดี๋ยวจะมาบอกกันนะครับเป็นปีแล้วก็เป็นลูกสาวนะครับเนาะเป็นผมก็เป็นที่ปรึกษาอยู่อ๋อการ์ตูนครับจำได้ละนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง ตอนนี่แหละครับตอน ใกล้เลิกละละออนก็แลกของขวัญกันเรียบร้อยแล้วนะครับละออนนี่ใส่ของขวัญคนละ บ่ของว่าบ่น้อยกว่าห้าสิบบาทครับละออนก็จัดกันเองนะครับแลกกันเองนะครับทุกคนนี่บางคนก็แลกบางคนก็บ่แลกก็แล้วแต่ความสมัครใจนะครับนี่บางคนก็ได้ตุ๊กตาบางคนก็ได้หม้อหุงข้าวก็แล้วแต่เนาะว่าแต่ละคนเขาว่าโจไขมันมันนะครับ ละออนหลายๆคนก็มาถามผมครูครับครูครับทำไมครูบ่จับ ได้เป็นชื่อหนูนะอ๋อนะครูก็บอกว่าอะไรจะได้ของใครใครจะได้ของครูนะเดี๋ยวปีหน้าก็ว่ากันเนาะไอ้นะแต่ละคนก็อ่านกำลังพอของขวัญของตัวเองนะครับว่าได้อะไรอย่างเนาะ บางคนก็ได้ปืนนี่นี่นี่ไก่พิษได้ปืนบางคนก็ได้ขนมนะครับอย่างที่บอกครับโจกไขมันมันเนาะของยี่ห้อโบฮูตั้งไหนนะครับมันเป็นจะได้เนาะ นี่ก็พอบรรยากาศไปเลยนะครับละออนก็ แลกเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็ให้ละออนเก็บของนะครับเตรียมปิดก็ให้ละออนกลับบ้านวันนี้จะเลิกเจ้านิดนึงนะครับนี่ก็เป็นแก้งหนึ่งทับหนึ่งนะครับนี่นะ ได้ของขวัญในตุ๊กตาส่วนใหญ่ก็เป็นตุ๊กตานะครับอันนี้เป็นรางวัลเนาะลืมประกาศไปนะลืมบอกไปว่าละออนเนี่ยนะครับต้นคริสต์มาสนี่ได้ที่หนึ่งของระดับมอต้นตัวนะครับก็ถือว่า เป็นปีแรกแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ ตอนเย็นก็ผมกับป้าน้องใบนะครับ มาโหดน้ำพักนะครับ หลังบ้านนี้น้องใบฮบไปตัวก็เลยเอ้ยนะนักกะนักนะแต่เป็นอย่างครับลูกก็ไปตัวกับป้านะครับโหดน้ำพักนะวันนี้นะครับ หมูอันก้างพัก
หลายอย่างนะครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้จิมนะครับ วันนี้ไว้ตัวอี้นะครับ สวัสดีครับ